ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ที่นาโพธิบัลลังก์ คุณมารสหัสสภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง ข้าชะเหียมกระเฮิมหาน แสนเสกสรา วุฒประดิษฐ์ กาลคิดจรนรา รุมพล พหล พายุหาปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนิน ทาสุชินนราชา พระปราบพหล พายุหามา รามาเนืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ทานาทิธรรม มาวิธิกู ชนะน้อมมโนตา ด้วยเดชะสัตจวาจนา และนาม มีองค์สาม ขอจงนิกร พลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมี อาริวิเศษ พลเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญ พิชิตพลาน อาริเมนมุนินทร ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ที่นโพธิบัลลังก์ คุณมารสหัสสภาหุภา หูวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง ข้าชะเหียมกระเฮิมหาน แสงเสกสรา วุฒประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราน รุมพล พหล พายุหาปาน พระสมุทรทนงมา หวังเพื่ ผจญวรมุนินทาสุชินนราชา พระปราบพหล พยุหามา รามาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลและไพบูลย์ ทานาทิธรรมมวิธิกุล ชนะโนมมโนตาม ด้วยเดชะสัตว์ จวาจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพลาสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมี อริวิเศษ พลเดชเทียมมา ขอไทยผจญ พิชิตพลาน อาริเมนมุนินทร ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ที่นาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง ข้าชะเหียมกระเฮิมหาน แสนเสกสรา วุฒประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราง รุมพล พหล พายุหาปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนิน ทาสุชินนราชา พระปราบพหล